ไม่ใช่ AFK
แม่นทางนี่บ่เออบ่แม่น
กูไม่ได้เป็นคน AFK ไม่ตั้งใจเล่นหมาอยู่ เล่นหมา
มานี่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 อย่าไปเล่นเขาเลย
อุ้ยบ้านตำรวจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่นะคะ จะพาทุกคนนะคะพี่ๆเราจะพาทุกคนไปทัวร์บ้าน
มึงทางโน่น
มาทัวร์บ้านผู้ชายค่ะว่าแต่ของผู้ชายจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน ไปค่ะว่าบ้านผู้ชายจะมีอะไรบ้างนะ
อย่าพูดนะคะ
อ่ะทำ
ไปลูกไปตา
นี่นะคะเลี้ยวค่ะ นี่นะคะ ทักทายผู้ชายดอย ทักทายผู้ชายหน่อยค่ะ เพราะว่าการดีค่ะก่อนเลยจ้ะ เลย หัวบ้านอ่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะมีประตูแล้วก็โลกจากนี้นะคะ มันก็จะมีตู้ ไม่ใช่ก็เป็นตู้กระจกนะคะตู้กระจกแล้วก็รูปภาพค่ะ แล้วก็ตู้ค่ะ แล้วก็เป็นที่นอนสองแล้วก็ทีวี แล้วก็อะไรอะหน้าต่างอะไรเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ค่ะ ไป ผ้าม่านผ้าม่านนะคะ แล้วนะคะก็จะมีรูปนะ
ฮีโร่
รูปนะคะ ก็จะมีโซฟานี่ค่ะ โซฟาสีดำนะคะ ก็จะมีไม้ตั้งนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้นะคะโต๊ะนั่งสีแดงแล้วก็โต๊ะกินอาหารนะคะ แล้วนี่ คือตรงนี้โต๊ะที่ทำอาหารก็สีแดงนะคะ แล้ว
กูเลยซักน้ำกับผม แก่นะ
ไปทางสวนสนุกสวนสัตว์เล่น ไปทาง ไปทางอย่างเขาเอิญอ่ะ
สนามเด็กเล่น
ที่เขามีงานอ่ะ
น้ำงานเทศกาล
มานั่ง
เออ ก็เป็นตู้นะมีแก้วมีแก้วที่วางจานค่ะแล้วก็จานแล้วก็เออจ้ะแล้วก็การร้อนนะจ๊ะ แล้วก็ถ้วยค่ะ แล้วก็เป็น
น่ารักก็ดีมั้งไอ้เหี้ยมั้ง
ไมโครเวฟค่ะ แล้วก็เครื่องปั่นไหมใช่แน่นอน
ไหวด้วย
ก็จะมีที่เปลี่ยนชุดอาบน้ำนี่นะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างหน้านะคะก็เป็นเครื่องปั่น ที่อาบน้ำนะคะที่อาบน้ำ กระจกนะคะ ต่อไปก็โซนลูกภาพนะคะนั่งที่ได้นะคะนี่จะเป็นเชชื่อ แล้วก็เป็น
เดี๋ยวเฟ้ง
ต้นไม้นะคะต้นไม้มีกระเป๋าด้วย ของผู้ชายกับมีต้นไม้ สวยมาก
ไม่
ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็เงินแล้วก็เป็น พวกเครื่องเสียง ตู้ อะไรวะเขาเรียก นั่นแหละเป็นคอมพิวเตอร์ที่แบบ แล้วก็มีตรง
โอ้ ยกูเสียของคุณ
น้ำ ลงอุโมงค์โอเคบอลขึ้นอุโมงค์แล้วก็เลี้ยวเราเข้ากันเห็นบ้านโอเคป่ะ นะคะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็เป็น ที่นั่งนะคะอันนี้เป็นภาพนะอันนี้เป็นที่นั่งที่วางหนังสือนี่เป็นที่ฟิตเนสนะคะ นอนได้ด้วยเห็นไหมเห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้คือที่นอนนะคะ เตียงเป็นทีวีเหมือนเดิมแล้วก็เป็นที่เปลี่ยนชุดนะคะเนี่ย ที่เปลี่ยนชุดนะ ชุด นั่นชุดค่ะแล้วก็น้องหมาน่ารักนะในโลกนี้นะ นี่เห็นไหม แล้วก็มีรถนะคะมีรถ แล้วก็เป็นพวกหินทางเดินอะไรอ่ะก็เป็นต้นซากุระนะคะ แล้วก็ต้นไม้ นะคะ มีหลังบ้านมีหลังบ้านด้วย ลงอุโมงค์นะคะลงอุโมงค์
ผักกับที่พ่อกิน
นี่ค่ะเป็นหลังบ้านนะ
ทุกอย่าง โอ้ยเมื่อยหรอ
อันนี้ EP ที่ 1นะคะ
เมื่อยหรอกู บ่เมื่อยหรอไอ้สัส
ก็มีโคมไฟตรงนี้เห็นไหม นี่เขาเป็นไม้ด้วยบ้านผู้ชายเป็นไม้ออกมาเป็นต้นไม้แล้วก็เป็น พุ่มไม้นะคะพุ่มไม้
เอาดีๆเนี่ยของมึง
แล้วก็เป็นพุ่มไม้นะคะพุ่มไม้นี่พุ่มไม้เต็มเลยแล้วก็จะเป็นหน้าต่างช่องช่องช่องนะคะบ้านผู้ชายก็ แค่นี้นะคะไปต่อ EP 2บ้านผู้หญิงนะคะบ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ
อุ้ยนี่มันลงเวทีปะเนี่ย